สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกทุกท่าน สำหรับ คลิปนี้ผมก็มี เอ่อเป็น หลวงปู่ทวด อ่าเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ แต่ว่าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นหลวงพ่อทาบนะครับนี่ปลูกเสกนะครับ ถ้าจะเรียกเป็นก็เป็น หลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์ หลวงปู่ทวดนะครับ สร้างในปีสองพันห้าร้อยห้านะครับเป็นเนื้อดินผสมผง สร้างในที่วัด กระบกขึ้นผึ้งนะครับจังหวัดระยอง ก็เป็นพระที่น่าบูชานะครับ ส่วนพิธีปลุกเสกนะครับ จะมีหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหาร ไร่นะครับร่วมปลุกเสก หลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ ก็ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ โดยอาจารย์ปฐมอาจารย์สาครเป็นผู้แนะนำการตำคลุกเคล้านะครับผงและก็กดพิมพ์ อานุภาพ สุดยอดเมตตามหา เสน่ห์ และเมตตามหานิยมนะครับ และก็ หลังยันอุนะครับนี่ก็มี คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับค้าขายดีนะครับ ก็ที่แน่ๆก็จะเป็น ส่วนมากจะโดดเด่นในด้าน เมตตามหาเสน่ห์นะครับนี่ ของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ ก็จะมีส่วนผสม ก็จะมี ผงวิเศษของหลวงพ่อทาบบ้างแล้วครับแล้วก็ ผง ขี้ผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับแล้วก็ มีผงพัทมังยิติเจ นะครับ แล้วก็ผงคัมภีร์ใบลาน ก็เยอะแยะมากมายนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ ก็ หลวงพ่อทาบ ท่านปลูกเสกนะครับนี่ ปลูกเสกเดี่ยวนะครับหนึ่ง หนึ่งพรรษาเต็มนะครับแล้วก็ มาปลุกเสกครั้งที่สองนะครับนี่ อีก หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นประธานในพิธีปลุกเสกครั้งที่สองนะครับ แล้วก็หลวงพ่อหอมวัดซากหมาก แล้วก็หลวง พ่อเย็นนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรัตนะครับ ก็จะมีอยู่สี่เกจิคณาจารย์นะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นพระดีนะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ นี่ มวลสารก็เยอะนะครับ พระสร้างเยอะนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ นี่จะเป็นพระปั๊มมือนะครับ ไม่ใช่พระโรงงานนะครับ กดมือนะครับ แล้วก็ยันนี้ก็ ยังไงนะครับ เขาก็เรียกว่าใช้มือนะครับ เขียนเป็นตัวยันนะครับ ไม่ใช่การปั๊มยันนะครับ นี่จะเป็นการสร้างแบบโบราณนะครับ ปั๊มมือไม่ใช่โรงงานนะครับ <coughs> แล้วก็พระก็จะมีอยู่มากมายหลายพิมพ์นะครับ มีนางกวักบ้าง มีนางพญา แล้วก็มีพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ มีอยู่ราวๆประมาณก็เยอะหลายพิมพ์นะครับ ก็สร้างเยอะนะครับ พระมากมายหลายพิมพ์รวมๆกันแล้วก็ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ก็เป็นพระดีพิธีดีนะครับ ก็มีตำนานเอ่อเกี่ยวกับชายง่อยนะครับ ก็น่าจะรู้รู้จักกันอยู่นะครับ ที่เป็น <coughs> ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทาบนะครับ ชายง่อยนะครับ ก่อนที่พ่อทาบจะมรณะไปก็ได้สร้างวัตถุมงคลให้หนึ่งชิ้นนะครับ เพราะว่าท่านเป็นห่วงว่าชายง่อยคนนี้นะครับ จะไม่มีใครดูแลนะครับ ก็ผมก็ได้ยินมานะครับ ว่าเป็นที่เล่าขานกันมานะครับ ชายง่อยก็ได้ของดีที่หลวงพ่อทาบมอบให้ แล้วก็ได้มีเมียอยู่ประมาณสาม สามคนนี่แหละครับ ก็ได้ยินที่เขาเล่ามาให้ฟังนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ก็หลายคนก็บอกว่าเออเมตตามหาเสน่ห์ แล้วก็ค้าขายโชคลาภนะครับ โชคลาภดีมากนะครับ ส่วนมากก็จะโชคลาภค้าขายนะครับ เป็นพระราคาหลักร้อยนะครับ ที่คนมองข้ามนะครับว่าไม่เล่นไม่อะไรกันนะครับ แต่ว่าพุทธคุณนี่ดีมากนะครับ ทันปู่ทิมนะครับ นี่ เพราะว่าปู่ทิมเป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับ เพราะ เพราะว่าพระนี่สร้างเยอะนะครับ นี่กดมือนะครับ เพราะว่าสร้างที่วัดนะครับ นี่กดมือแล้วก็เขียนยันลงไปเลยครับ นี่ ช่วยกันสร้างนะครับ เพราะว่าพระมีจำนวนที่มากนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ก็เป็นอีกพระอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บหาสะสมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ พิมพ์นี้ส่วนมากจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ หลังเอ่อ หลังเลี่ยมนะครับ อ่า เป็นเนื้อดิน จะมีสองเนื้อนะครับ เนื้อดินแล้วก็เนื้อดำนะครับ สองเนื้อนะครับ เนื้อดินเนื้อดำ แล้วก็ผสมเอ่อ เอ่อ ขี้ผึ้งนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นสีผึ้งนะครับ ของเอ่อหลวงพ่อทาบนะครับ ที่เอ่อโด่งดังนะครับ อืม ที่โด่งดังนะครับ พิมพ์นักเลงอะไรบ้าง พระท่านก็มีราคาที่แพงนะครับ แต่พระชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถูกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สวยนะครับ ดูเก่าดีนะครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ อืม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ